สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกับ LEK KEVLAR อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับโรงงาน LEK KEVLAR ที่ ทำสีล้อแม็กเดี๋ยววันนี้เราจะไปเข้าไปเยี่ยมชมพอดีน้องๆเขาอยู่ในห้องนี่ส่องดูในกระจกนะ น้องๆเราอยู่ในห้องอบที่เราอบไปแล้วนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ เช้ามาเราก็ มาดูนะครับ ก็จะมี เป็นระบบ hyper chrome นะครับ เป็น super hyper chrome anodize นะครับ เป็นล้อที่ คุณลูกค้าส่งมาให้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ภายในห้องอบนะครับ มันก็จะมี มีงานมีอะไรค่อนข้าง เยอะอยู่ นะครับ อ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องล้อดีกว่าสำหรับล้อชุดนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นสี hyper chrome อะครับ ก็คือ เอ่อบางคนก็เรียกว่า black chrome นะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ piano black นะครับ piano black เป็นงานทำสีระบบ สอง เค black chrome เป็นงานทำ สีระบบ hyper chrome นะครับ สีระบบ hyper chrome เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาจากอเมริกานะครับ มัน มันดียังไงหนึ่งราคามันถูกกว่า ระบบพ่นโครเมียมที่สมัยก่อนเราเคยทำ ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อดีต่อมามันก็คือมีความ ทนทานนะครับ สีไม่ซีด แล้วก็ไม่ค่อยมีตำหนิ ไม่ค่อยมี เอฟเฟกต์อะไรต่างๆในการทำงานนะครับ งานจะออกมาค่อนข้าง ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ ส่วนค่าเฉดสีจะให้ค่าเฉดสีที่มีความเป็นทองคำค่อนข้างจริงนะครับ ไม่ค่อยไม่ไม่เป็นเหมือนระบบพ่นโครเมียมระบบน้ำที่จะเป็นทองคำออกเป็นลักษณะสีทอง กระจก อันนั้นมันจะเป็นทองกระจกนะครับแบบสองหน้าได้ แต่ตัวนี้จะเป็นทองแบบลักษณะเหมือนทอง ดี ไอ ดี ในล้อในล้อสมัยก่อน หรือที่เขาเรียกว่าทองมาเชสก็คือทองอโนไดซ์ครับ ที่เป็นล้ออลูมิเนียมอโนไดซ์นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับสีเงาเหมือนปัดเงา อย่างตัวนี้ก็คือจะเป็นงานของ ภายในห้องเครื่องรถยนต์นะครับเนี่ยฮะ ไม่ทราบว่าเห็นชัดไหม มันเป็นสีเหมือนลักษณะ ออก เงินเงินปัดเงาอะครับ มันจะสว่างกว่าสีเงิน จะใกล้เคียงหรือจะคล้ายๆกับสีปัดเงานะครับ จะประมาณอย่างนั้น แล้วเมื่อได้สีนั้นแล้วก็จะเอามาทำสีตามที่ลูกค้าต้องการ แดงเขียวเหลืองส้มน้ำตาล black chrome อย่างเงี้ยฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะนิยมสีทอง นะครับ ก็โดยปกติส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะถามราคากันมาเยอะนะครับ ราคาก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองดูแล้วกันในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ส่วนรถยนต์ก็ อาจจะแพงกว่ามอเตอร์ไซค์หน่อยนะครับ เพราะว่าใช้น้ำยาใช้อะไรเยอะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่วงแม็กนะครับ ถ้าวงแม็กไม่ไม่มีลวดลายอะไรมากที่ต้องใช้น้ำยาเยอะ ราคาก็ถูกลง เพราะเราคิดส่วนใหญ่เราคิดจากขนาดความยากง่ายอะไรต่างๆ แล้วก็การสิ้นเปลืองน้ำยานะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามรับชม เรามีคลิปดีๆอะไรจะ บอกแจ้งก็จะบอกกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากขอบพระคุณด้วยที่ ติดตามเราแล้วก็อุดหนุนเรามาตลอดนะครับ กับโรงงาน LEK KEVLAR ดอนเมืองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ